ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับณัฐ โซล่าเซลล์นะครับจะมารีวิวโซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ประจำเดือนสิงหานะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับออกแบบขึ้นมาสำหรับลูกค้าที่เน้นนะครับ การใช้งานเรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องดูแลนะครับ อะไรมากมายนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายนะครับ ไปใช้นอกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแคมป์นะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ใช้งานกับระบบแสงสว่างชาร์จมือถือใช้พัดลมนะครับสำหรับการใช้งานที่ไม่ได้เน้นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ในชุดมีอะไรบ้างนะครับ ในชุดจะมีเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งแผง ตู้ควบคุมนะครับ ประกอบเสร็จ หนึ่ง ตู้ พัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์ สิบหก นิ้ว หนึ่ง ตัว สายไฟสำหรับต่อหลอดไฟ สาม หลอด พร้อมขั้ว สายสำหรับต่อพัดลม หนึ่ง ชุด สายสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่ง ชุดนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้างในตู้ควบคุมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ภายในตู้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ smart charge นะครับ เป็น solar charger ในตัว มีอินเวอร์เตอร์ ห้าร้อย วัตต์ในตัวนะครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับกำลังโหลดนะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ ปลั๊กไฟสำหรับใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เบรกเกอร์ควบคุมไฟนะครับ แผงโซล่า อินเวอร์เตอร์ ดี ซี โหลด ภายในนี้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ สี่ เอส สี่สิบ แอมป์ พร้อม บี เอ็ม เอส แล้วก็มี balance charge นะครับ สองวงจรแยกกันนะครับ อ่า อันนี้หลังฝานะครับ ก็จะมีเป็นแผงสวิตช์นะครับ สวิตช์แบบมีไฟนะครับ พร้อม ดี ซี out สี่ จุดนะครับ ไฟ หนึ่ง ไฟ สอง ไฟ สาม ช่องสุดท้ายก็จะเป็นสำหรับเสียบสายพัดลมนะครับ ด้านบนนะครับ เป็น ยู เอส บี Charger ห้า โวลต์ พร้อมวัดแบตในตัวนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดได้นะครับ นะครับ บางรุ่นจะไม่มีนะครับ บางรุ่นจะไม่มี แล้วแต่ล็อตที่สั่งมานะครับ นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ สำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะต่อผิดนะครับ ต่อยังไงก็ถูกครับ ส่วนด้านข้างของตู้นะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์พิเศษที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้สำหรับใช้ต่อแบตเตอรี่นอกนะครับ แบตเตอรี่นอกก็คือแบตเตอรี่ที่เราจะเอามาต่อเสริมนะครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ขนาด สามสิบถึงสี่สิบ แอมป์ไม่เกิน หกสิบ แอมป์นะครับ เราสามารถต่อขั้วบวกขั้วลบเข้าที่ ตัวหมุนแดงดำนี้ได้เลยนะครับจะสามารถเก็บไฟสำรองได้นานขึ้น นะครับและสามารถใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งมีขนาดพิกัดวัตต์รวมกันไม่เกินสองร้อยวัตต์นะครับสเปคแรงดันแผงไม่เกิน สิบแปดถึงยี่สิบสอง โวลต์นะครับไม่เกินนี้นะครับไม่ควรนำแผง ขนาดใหญ่เช่น สามร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับที่มีแรงดันมากกว่าสามสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับไม่ควรนำมาต่อนะครับเพราะจะทำให้แบตเตอรี่มีปัญหา นะครับระบบไฟจะคนละอย่างกัน นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการ ประกอบสายนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเอาสายตรงนี้นะครับ มาต่อเข้าที่แผงนะครับแต่ผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับเพราะว่าคือเราทำการทดลองอยู่ในร่มนะครับ สายตรงนี้นะครับ เราก็มาเสียบเข้าที่ตู้นะครับคือมันจะบังคับให้เราเสียบ บวกลบโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเสียบลงไปนะครับดันให้แน่น ปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เสียบสายแจ็ค นะครับของหลอดไฟ นี่นะครับเสียบให้แน่นนะครับ ตอนเสียบถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามหมุนนะครับให้ดันไปตรงๆเพราะว่าการหมุนเนี่ยนะครับมันจะทำให้ ตรงรูแจ็คหลวมนะครับ การถอดก็เหมือนกันครับเราพยายามดึงตรงๆดึงเป็นแนวตรง นะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นสายสำหรับพัดลม ครับแต่ผมก็ยังยังจะหมุนอยู่นะครับเพราะว่าผมถ่ายทำคนเดียว นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็มาเสียบเข้าที่ ท้ายของพัดลม นะครับอันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ อ่านะครับเราก็มาเช็ค ไล่เช็คไฟดูนะครับ อ่านะครับไฟที่แผงสวิตช์ติดทุกตัวนะครับ มาดูที่หลอดไฟก็ติดทั้งสามหลอด นะครับเช็คพัดลมดู อ่านะครับพัดลมใช้งานได้ นะครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาดูในตู้ควบคุมอีกทีหนึ่ง นะครับ เบรกเกอร์ตัวซ้ายมือตัวที่สามนี้นะครับ จะควบคุมไฟ ดี ซี ทั้งหมด นะครับจะควบคุมไฟ ดี ซี อันนี้เป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ อ่านะครับ ควบคุมไฟอินเวอร์เตอร์ นะครับส่วนตัวที่สองนะครับ จะควบคุมไฟที่เป็น ดี ซี load นะครับอ่าอันนี้ถ้าผมยกเบรกเกอร์ลง นะครับ พัดลมหลอดไฟหน้าตู้จะดับ นะครับส่วนตัวที่หนึ่งซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือจะเป็นเบรกเกอร์สำหรับตัด ไฟจากแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับในกรณีที่เราแบบจะถอด นะครับถอดระบบถอดอะไรแล้วก็ปิดระบบลงนะครับ การใช้งานไฟจากอินเวอร์เตอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ที่ด้านข้างจะมีสวิตช์นะครับ นะครับด้านข้างตรงนี้ จะมีสวิตช์นะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องไว้อยู่ถ้าเราปิดนะครับหน้าจอ แอล ซี ดี มันจะมืดลง นะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ หน้าจอจะสว่างขึ้น เราก็นำอุปกรณ์ที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์มาต่อปลั๊กนี้ได้เลยนะครับ ในชุดนี้ก็จะสามารถใช้ได้กับ ที วี แอล อี ดี นะครับ จานดาวเทียมนะครับ ใช้ได้นะครับพวกปัตเตอร์เลียนชุดเครื่องเสียงโฮมเธียเตอร์ขนาดเล็ก นะครับหลอด แอล อี ดี ที่เป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์เงี้ยครับใช้ได้ นะครับ การใช้งานนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับไฟสามหลอดพัดลมหนึ่งตัว เราสามารถเปิดใช้งานได้ เกินสิบสองชั่วโมงคือสามารถเปิดนอนได้ทั้งคืนเลยนะครับทีนี้การใช้งานกับอุปกรณ์ไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ปิดลงนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับกับทีวีดาวเทียมที่เป็นไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ พัดลมหนึ่งตัวไฟสองหลอด นะครับสามารถเปิดพร้อมกันได้ต่อเนื่องแปดชั่วโมงนะครับที่แบตเตอรี่ชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง นะครับถ้าหากลูกค้าต้องการนะครับเพิ่มกำลังการผลิตเราสามารถซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กเพิ่มได้อีกหนึ่งแผง และสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ที่เป็นแบบตะกั่วกรด ทั่วไปนะครับหรือจะเป็นแบตลิเธียมแบบเดียวกันนี้ก็ได้พ่วงนอกได้นะครับก็จะทำให้ระยะเวลาการใช้งาน นานขึ้น นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม นะครับหรือว่าจะกดติดตามผลงานต่างๆนะครับทาง Facebook พิมพ์ณัฐ โซล่าเซลล์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวลงไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ